เรียน คณะกรรมการ ผู้ประเมินหรือขอมีวิทยาฐานะตามหลักเกณฑ์และวิธีการประเมินตามตำแหน่งและวิทยาฐานะข้าราชการครูและบุคลากรการศึกษาทุกท่าน ดิฉันนางสาวณัฐกานต์ โพสุขค่ะ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะ ครูชำนาญการ โรงเรียนบ้านปากอูน ปากอูนผดุงวิทย์ ซึ่งได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติการสอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โรงเรียนบ้านปากอูน ปากอูนผดุงวิทย์ อำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครพนมเขต 2 ขออนุญาตนำเสนอบริบทโรงเรียนค่ะ โรงเรียนบ้านปากอูน ปากอูนผดุงวิทย์ เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่ ตั้งอยู่ในอำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนม เปิดสอนในระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 1,367 คน จำนวนครูและบุคลากรทั้งสิ้น 87 คนค่ะ สำหรับสภาพปัญหาที่มาและแรงบันดาลใจในการจัดการเรียนรู้คือ 1. นักเรียนขาดแรงจูงใจ ขาดการร่วมมือในการเชื่อมโยงความรู้ นักเรียนไม่กล้าที่จะแสดงความคิดเห็น นักเรียนขาดทักษะในการสื่อสาร ผู้เรียนไม่มีส่วนร่วมในการประกอบกระบวนการจัดการเรียนรู้ หรือมีส่วนร่วมก็จะน้อย จึงทำให้ผู้เรียนเกิดความเบื่อหน่าย จากปัญหาดังกล่าวและหลายสาเหตุประกอบกันกับการสอนวิชาวิทยาศาสตร์ในระดับประถมศึกษาจะประกอบไปด้วยฟิสิกส์ เคมี ชีวะ โลกดาราศาสตร์ ซึ่งจะมารวมกันเป็นวิชาวิทยาศาสตร์ บางเรื่องก็จะมีเนื้อหาที่เป็นนามธรรม ยากแก่การอธิบายให้นักเรียนเข้าใจด้วยการบรรยาย ขาดสื่อในการดึงดูดความสนใจ มีการเน้นเนื้อหามากกว่าปฏิบัติจริง ส่งผลให้ผู้เรียนมีความรู้ที่ไม่ยั่งยืน รู้แล้วก็ลืมนะคะ จึงไม่ได้รับการฝึกทักษะกระบวนการวิทยาศาสตร์อย่างต่อเนื่อง เช่นเนื้อหาที่เกี่ยวกับชีววิทยาในหน่วยสิ่งมีชีวิตกับสิ่งแวดล้อม ซึ่งจะต่างจากหน่วยที่เป็นเคมีฟิสิกส์ที่จะมีการทดลองทำให้เด็กเกิดความสนใจมากกว่า วิธีการพัฒนาผู้เรียนจากปัญหาที่เกิดขึ้นนี้ ดิฉันในฐานะครูผู้สอน และคณะครูกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์นะคะ จึงมีการพูดคุยเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ เกี่ยวกับสภาพปัญหาของผู้เรียน ซึ่งคุณครูท่านอื่นก็พบปัญหาในลักษณะเดียวกัน จึงร่วมกันคิดว่าเราจะแก้ไขปัญหาเหล่านี้ยังไงนะคะ ก็ได้ข้อสรุปว่าครูจำเป็นต้องปรับเปลี่ยนกระบวนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้และรูปแบบการจัดการเรียนการสอนนะคะ โดยจะเน้นผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง สนับสนุนให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการสร้างบรรยากาศในการเรียนรู้ และใช้กิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning ซึ่งที่ผ่านมาครูหลายท่านน่าจะใช้เทคนิคกระบวนการนี้อยู่แล้ว มากบ้างน้อยบ้าง ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคล การปรับเปลี่ยนก็ไม่ใช่เรื่องยากค่ะ ดิฉันจึงออกแบบการจัดการเรียนรู้ โดยเริ่มจากวิเคราะห์หลักสูตรมาตรฐานตัวชี้วัด และเลือกเรื่องในการจัดการเรียนการสอน ดิฉันเลือกเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องสิ่งมีชีวิตกับสิ่งแวดล้อม เรื่องการถ่ายทอดพลังงานของสิ่งมีชีวิตในรูปแบบของการกินกันเป็นทอดๆ หรือเรียกว่าโซ่อาหารนั่นเองค่ะ ซึ่งโดยทั่วไปแล้วการจัดการเรียนการสอนจะเป็นรูปแบบบรรยาย ซึ่งทำให้ผู้เรียนไม่เกิดองค์ความรู้ที่คงทนนะคะ แล้วก็ ผลสัมฤทธิ์ก็จะต่ำนะคะ ในการจัดการเรียนการสอนครูก็จะเปลี่ยนบทบาทตนเองค่ะ จากผู้สอนผู้ถ่ายทอดมาเป็นผู้จัดแผนจัดประสบการณ์ เน้นการลงมือปฏิบัติกระตุ้นให้ผู้เรียนเกิดคำถามข้อสงสัย เพื่อกระตุ้นการเรียนรู้และหาคำตอบได้ โดยการใช้วิธีการสืบเสาะหาความรู้นะคะ ผ่านกิจกรรมที่มุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในกระบวนการจัดการเรียนรู้ แล้วก็จะได้คำตอบนะคะทำให้ผู้เรียนมีปฏิสัมพันธ์มากขึ้น ดิฉันจึงจัดทำแผนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เรื่องโซ่อาหารแบบสืบเสาะหาความรู้ โดยใช้เทคนิค Active Learning นะคะ มาใช้ในกระบวนการจัดการเรียนรู้ เริ่มจากก็จะแบ่งผู้เรียนนะคะ แบบคะความรู้ความสามารถ เพื่อให้เกิดการเสริมสร้างทักษะในศตวรรษที่ 21 ด้านความร่วมมือ การทำงานเป็นทีม การคิดแก้ปัญหา การฝึกความรับผิดชอบในการทำงานร่วมกันค่ะ สำหรับกระบวนการการจัดการเรียนรู้ของดิฉันนะคะ โดยจะเริ่มจากทบทวนเนื้อหาเดิมโดยใช้คำถามกับผู้เรียนว่า มีการเชื่อมโยงความรู้ใหม่เข้ากับความรู้เดิมนะคะ ก็คือใช้คำถามถามนักเรียนว่า ในภาพนกมีนกกำลังกินไส้เดือนที่เกาะอยู่บนต้นไม้ ถามว่าสิ่งมีชีวิตในภาพมีอะไรบ้าง แหล่งที่อยู่ที่สิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ เขาอาศัยอยู่ที่ไหน นกกับไส้เดือน มีความสัมพันธ์กันอย่างไร และคำถามว่าในแหล่งที่อยู่นี้นกมีบทบาทอะไร คำถามตัวนี้จะเป็นตัวเชื่อมโยงไปสู่สิ่งที่เราจะเรียนในที่นี้ก็คือนกจะมีบทบาทเป็นผู้บริโภค แล้วทีนี้ท้ายด้วยคำถามที่ว่าสิ่งมีชีวิตอื่นสามารถกินนกได้หรือไม่นะคะ เพื่อที่จะกระตุ้นให้ผู้เรียนพร้อมที่จะเรียนไปด้วยกันนะคะ ด้วยกิจกรรมก็คือมอบหมายให้บทบาทสมมุติให้เด็กๆเนี่ยให้กับผู้เรียน โดยใช้หมวกนะคะหมวกบทบาทสมมุติให้นักเรียน โดยนักเรียนแต่ละคนก็จะมีบทบาทหน้าที่ของตนเองในการเป็นผู้ผลิต ผู้บริโภคพืช ผู้บริโภคสัตว์ ผู้บริโภคทั้งพืชและสัตว์นะคะ แล้วจากการที่เขารู้บทบาทหน้าที่ของตนเองเนี่ย เขาก็จะเชื่อมโยงไปว่า เขามีหน้าที่อะไรในการถ่ายทอดพลังงานในโซ่อาหาร กิจกรรมนี้นะคะก็จะเป็นกิจกรรมที่เขาได้ทำงานเป็นกลุ่ม ได้เรียนรู้การทำงานเป็นทีม มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะคะนำเสนอแล้วก็ได้นำเสนอผลการทำกิจกรรมหน้าชั้นเรียน ฝึกทักษะการสื่อสารและความกล้าแสดงออก กล้าพูด กล้าทำ ส่งผลให้ผู้เรียนเนี่ยได้ประสบการณ์ใหม่จากการเรียนรู้ด้วยตนเองนะคะสำหรับการวัดและประเมินผลดิฉันได้ทำการวัดและประเมินผลผู้เรียนตามสภาพจริง เป็นระยะระยะนะคะเพื่อสะท้อนให้ผู้เรียนทราบว่ามีจุดเด่นข้อบกพร่องของตนเองยังไง โดยใช้เทคนิคและวิธีประเมินที่หลากหลาย ก็คือการตอบคำถามระหว่างทำกิจกรรม ได้ทำกิจกรรมใบงาน กิจกรรมกลุ่ม มีการประเมินตนเองรายบุคคลรายกลุ่ม และก็ นักเรียนได้ประเมินตนเองด้วยนะคะ และจากการจัดกิจกรรมตามแผนการจัดการเรียนรู้นะคะทำให้ผู้เรียนเกิดความกระตือรือร้น มีความสนใจ มีความสุข ได้ทำงานเป็นกลุ่ม มีการระดมสมองแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน ซึ่งเหมาะสมกับวัยของผู้เรียนคือระดับประถมนะคะซึ่ง จากการทำกิจกรรมเนี่ยนักเรียนหรือเด็กๆเขาก็สามารถนำความรู้เนี่ยไปต่อยอดความรู้ได้ในการพัฒนาทักษะกระบวนการต่างๆ มากมาย ส่งผลให้ผู้เรียนนะคะมีความรู้ มีทักษะในด้านทักษะกระบวนการ คุณลักษณะอันพึงประสงค์ ก็จะเป็นไปตามที่กำหนดนะคะ มีความพึงพอใจในการจัดการเรียนรู้ มีเจตนคติที่ดีต่อวิชาวิทยาศาสตร์ สามารถนำความรู้ที่ได้ไปเชื่อมโยงกับชีวิตประจำวัน แล้วก็ไปใช้ประโยชน์และสร้างความรู้ได้ สร้างองค์ความรู้ได้ด้วยตนเองนะคะ ขอบคุณค่ะ